สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดงานเดรสยีนนะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ ลูกค้าจ๋า 45 โล ราคา 6,000 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 100-120 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 50 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเดทยีน
ค่ะ
เดทยีนใส่สบายเดทยีนแบบว่าไม่มีเอาค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่า
จ้ะ
ตามหาอยู่นะคะแนะนำเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
วี
อะไรคะตัวแรก
สวยอ่ะแฟชั่น
ของพี่เป็นลิสคาร์บอนค่ะ
ค่ะป้า
ตัวแรกไซส์ M เป็นลิสคาร์บอนอุ้ยเป็นสีโอโรสเป็นสีพีชลูกค้าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ
รายการแรกของบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเดรสยีนนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีผ้าลูกฟูกปนมาบ้างนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าบางตัวอาจจะเป็นสไตล์เหมือนเอี๊ยมนะ
ใช่ค่ะ มีมาค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะต้นทุน50บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายยีนอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะค่ะ
มีมานะคะลูกค้า ใช่ค่ะ จ้ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ต้นทุน 50 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการ 50 บาทได้อะไรจ๊ะ
อุ้ยมินได้แล้วพี่นาง วันนี้หนูจะไปไอ้นี่ไปเบิ่งหมอลำ
ไปอะไรจ๊ะ ไปเบิงหมอลำ
ใช่ค่ะพี่นางค่ะเดรสสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นแขนสั้นแขนยาวสายเดี่ยวมีมาอยู่ในนี้เลยนะคะขาสั้นขายาวมานะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้า
อุ๊ยสวย
แขนยาวมีมาซ้ายเดี่ยวมีมาแขนสั้นมีมาค่ะลูกค้าจ๋าแขนกุดมีมาค่ะ
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
ลูกค้าจ๋าแขนตุ๊กตามีคละมาค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 50 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการ 50 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้อุ้ยตัวนี้เป็นลายปัก
แนะนำค่ะ อุ๊ยพี่นาง
ยังไงคะ
มีเป็นออกแนว party dress ออกบนมานะคะลูกค้าจากกระสอบนี้มี
จ้ะ ใช่ค่ะ
party dress บนมานะคะลูกค้าจะ
เอ้ยเป็นลูกไม
ใช่เป็นลูกไม
้ สว้ยนะเป็นสีโอรส
เป็นชุดเจ้าสาวได้เลยนะ
ได้เลยนะ
มันว่าได้เลย
ออกงานก็ได้นะคะอ่ะลูกค้าสั้นยาวมีมานะ
ได้ค่ะ ลูกค้า ใช่ค่ะเป็นลูกฟูกมีมานะคะลูกค้าจะสวยๆเลยนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าความสั้นมีมา ความยาวมีมาอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะมีลูกฟูกติดมาบ้าง เรื่องไซส์ก็มีคละเป็นงาน US ก็จริง
ค่ะ
แต่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก ลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ค่ะ
US แต่ไซส์จะอยู่แบบว่าไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะ
ไซส์ M ไซส์ S ไซส์
ใช
M นะคะอาจจะมีไซส์
่
L มาบ้างเป็นบางตัวนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะลูกค้าจ๋าไซส์อยู่ประมาณไซส์คนไทยโดยทั่วไป
ค่ะ
ไซส์ M นะคะ ลูกค้าไซส์ L นะคะ หลักๆประมาณนี้ ลูกค้าดูรีวิวแล้วสนใจกระสอบนี้นะคะ
อุ้ยก็โอก
สามารถ CF ได้เลยนะคะ
พี่นางบอกว่าไซส์ใหญ่ไม่มีพี่นางมาแล้ว
ยังไง อ๋อมาเหรอ มาเหรอ
มีปนมาหนึ่งตัวนะคะลูกค้าจะมีค้าอยู่ในนี้และ
ค่ะ อะไรคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อน้ำบอกว่าขอใส่หน่อยได้ไหม
เขา อยากเป็นพรีเซนเตอร์
น้ำอยากเป็นพรีเซนเตอร์โธ่
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่บอกนะคะลูกค้า
เราก็งงว่าน้องกวักเรียกอะไรนะคะลูกค้าจะ
น้องอะไรนะคะ
น้องกวักเรียก
น้องกวักเรียกอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเราก็งงว่าน้องกวักเรียกอะไรนะคะ ลูกค้าจ๋า
กวักมือให้แว่ให้แว่นะ
อ๋อนะคะ โบกมือ bye bye
อุ้ยไซ ไม่
กวักมือ
กวักมือเรียกถูกแล้วพี่นางอุ้ยมาเลยค่ะพรีเซนเตอร์เปลี่ยนตัวได้ไหม
อุ้ย ลูกค้า เปลี่ยนตัวได้ไหมอะตากล้องค่ะ
ค่ะ
pan ให้หน่อย
มาค่ะน้ำก็มาค่ะน้ำค่ะ
อุ้ยลูกค้า อันนี้
ได้ ไปไม่ได้
ลูกค้าอันนี้แบบว่าหนูลองให้ดูนะ ตัวนี้เป็น
มันสวยอ่ะ
เหมือนเอี๊ยมนะคะ ลูกค้าเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
อุ้ยพอดีเลย อันนี้ใส่มาจากบ้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ด้านหลังลูกอุ้ยพอดีเลยอ่ะพอดีอีหลี
พี่นางใส่มาจากบ้านใช่ไหม
ใส่มาจากบ้าน ได้เลยนะ แล้วสีสวยด้วยลูกค้าดูสี
สวยนะ ใช่ค่ะสีออกพีชเนาะ
สีเหมือน สีออกพีชเหมือนกะปินิดนึงลูกค้าสีสวยอันนี้ใส่มาจากบ้านนะใส่มาจากบ้านนะ
ใช่ค่ะชมพูกะปินะคะ เมื่อกี้ค่ะตัวเมื่อกี้เป็นเดทยีนยาวค่ะแต่ว่าเป็นแต่งขาดค่ะลูกค้าจะมีมาอยู่ในนี้เลยเป็นแฟชั่นที่หลากหลายเลยนะคะอุ้ยตัวนี้ก็สวยได้พี่นาง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยเด้
ตัวนี้ก็สวยได้สวยเด้อต้นทุน 50บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะต้นทุน50บาทค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าไปทำราคาได้เลยเพราะเป็นแฟชั่นที่ไม่มีเอานะคะลูกค้าจะใส่ได้ตลอดเลยนะคะ
สวยเด้ งามเด้อ 50 บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
อุ๊ยพูดถึงว่าใส่ได้ตลอดหนูก็มีหลายตัวอยู่เด้อ
ได้หลายตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่อยู่บ้านหนูก็มีหลายตัวอยู่
CK สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋างานเดรสยีนนะไม่เอาไม่เชยนะ
ใช
ลูก่ค้า
ค่ะ
อยู่ในนี้นะ มีทั้งเดรสยีนค่ะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งเอี้ยมค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
มีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มีเนื้อผ้าลูกฟูกติดมานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีลูกค้า
เมค่ะ มีคะมาเลย
ถ้าเป็นสียีนนะก็จะเป็นแบบว่าสียีนเข้มสียีนสนิมสียีนฟอกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีคละมา หรือถ้าเป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะสีชมพูกะปิอะไรอย่างนี้นะคะ
สีแดง ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีมาสีพีชนะคะ
ใช่ค่ะมีค่ะมาอยู่ในนี้เลยค่ะลูกค้าจะคุ้มมากๆเลยนะคะลูกค้าจะอาจจะ
ใช่ค่ะ
มีเป็นเนื้อผ้าอื่นปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยจริงลูกค้า
อุ้ยมาซิโม มาซิโมค่ะ
50 บาท ลูกค้าจ๋าต้นทุน
ค่ะ
50 บาท ลูกค้าจ๋าใครสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยลูกค้าจ๋า 50 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า50 บาทเท่านั้นนะคะเอาแล้ว
แนะนำเลยค่ะลูกค้าจาก Forever 21 นะคะลูกค้าจะมีมาอยู่ในนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้หญิงอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยค่ะลูกค้าจะไซส์กำลังดีไซส์กำลังโอเคเลยนะคะลูกค้าจะไม่เล็กเกินไปนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเน้นตั้งแต่ไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M นะคะอาจจะมีไซส์ L มาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า ด
มิ้นที่ได้อีกแล้ว
ไหนคะอุ้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแต่งคอนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะดูอุ้ยสีเขียวใส่กับอะไรก็สวย
ค่ะ สวยเด้อ
ลูกค้าตัวข้างนอกเป็นเดรสยีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นทรงแบบนี้นะลูกค้า
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะพี่นางเข้ารูปด้วย
แล้วก็ เสื้อข้างในเป็นสีเขียวเป็นเสื้อพนักงานสีเขียวอุ้ยสวยนะลูกค้าดู50
ใช่ค่ะ
บาทลูกค้าดู50 บาทอันนี้ลูกค้า ถ้าเป็นของนางจะอยู่ประมาณไซส์ M นะ ลูกค้าไซส์
ค่ะ
M นะคะตัวนี้แต่ว่า
อุ้ยสวยเลยเข้ารูป
ข้างหน้าจะติดนิดนึงเพราะว่าหนูเป็นคนมีพุง
พุงใหญ่
เป็นคนมีพุงข้างหน้าจะติดนิดนึงก็เลยเขมวได้แค่นี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้ากระสอบนี้
ค่ะ American Eagle ค่ะ
กระสอบนี้ลูกค้าจ๋าราคา 6,000 บาทกระสอบนี้ราคา 6,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นมือสองนะคะลูกค้าคัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะป้าดแฟชั่นหลากหลายจริงๆออกแนวสไตล์เอียมก็มีแขนสั้นแขนกุดมีมาแขนยาวมีมาค่ะพี่นางค่ะอันนี้เป็นเกาะอกไหม
จ้า จ้า ยังไง อุ้ยสวย
พี่
อ๋อเป็น
นางลองได้ไหม
ไม่ใช่เกาะอก
เกาะอกแหวกเว้าหลัง
เป็น อ๋อเป็นซุปแบบนี้
เป็นอ้าวเป็นซุปแบบไหน
ใช่เป็นซุปแบบมี่มา
อ้าวพี่นางลองเกาะอกหนูว่าเกาะอกพี่นาง
ใช่ไหม อ้าวเกาะอกได้ยังไงแล้วต้องเป็นสวมคอแล้วโชว์หลัง
เกาะอกเกาะอกพี่นางลองใส่ดูค่ะใส่ได้ใส่ได้
เกาะอกเหรอคะ ใส่ไม่ใส่ไม่ใช่คือหาทางเข้าไม่
ใส่ได้ใส่ได้
ไม่
เจอ
อ่ะเดี๋ยวลูกค้าค่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
ขอเวลานอกลูกค้าสักครู่นะคะ ลูกค้าจะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้กำลังถกเถียงกันเรื่องเดทตัวนี้พี่นางใส่ได้
แล้วเกาะยังไง
พี่นางสวมคอลงไปก่อนค่ะ
อ่ะคอค่ะ
โอเคค่ะ
แขนค่ะ
และแขนฝั่งโน้นค่ะ
แขนค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้มาหนูจัดส่งให้ก่อนเป็นพรีเซนเตอร์ไปเลยค่ะพี่นางค่ะอุ้ยเซ็กซี่
อ๋อ
เซ็กซี่
ได้แล้วใช่ไหมคะข้างหลังคือโชว์หลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยนะพี่นาง
อ๋อมันเป็นแบบนี้
ลูกค้าบอกว่ามาเร็วเข้ากล้องหน่อยอยากเห็น
อุ๊ย ลูกค้าอะ กล้องค่ะ
อุ้ยสวยค่ะ
อุ๊ยกล้องต้องขออนุญาตนะคะลูกค้าอันนี้เป็นงานเกาะอกนะด้านหน้า
งานกระอกแต่ไม่มีอก
งานเกาะอกแต่อุ๊ยอย่าพูดดังไป
ค่ะ
อันนี้คือโชว์หลังลูกค้าแต่ว่าหลังเขียวมาก
สวยนะ
สวยไหม
ถ้าใส่เดี่ยวๆของเขาอะสวยมาก
แล้วใส่ส้นย่องนิดนึง
ใช่ค่ะต้องคนสูง 165 170นิดหนึ่งนะคะ
อุ๊ยเขามีอันนี้ด้วย เขามีกระเป๋าข้างลูกค้า
กระเป๋าด้วยใส่ไปเที่ยวได้เลยนะพี่นางใส่ทะเล
ได้ไหม ได้
ได้นะคะลูกค้าไปเล่นน้ำตก
แต่ว่า ขอช่วยหน่อยตอนนี้
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นตัดไหล่แบบนี้มีมานะคะเป็นเกาะอกอย่างที่พี่นางใส่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็สวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแฟชั่นของเขาเยอะมากนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ถ้าลูกค้ารับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเอาไปแบบว่าซักรีดเนาะจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือโดนยิงแบบ88นัดหรือเปล่าคะ
อุ๊ย โดนกระสุนรัวเลย
ลูกค้าอันนี้คือโดนกระสุนไม่ใช่ มันเป็นแฟชั่นมันเป็นสไตล์ลูกค้าเป็นเดรสยีนที่แบบว่ามีรูขุมขน
ค่ะ เป็นแต่งขาด ไม่พี่นางอ่ะ
เป็นลายปักด้วยนะเป็นลายปักแล้วก็เป็นลูกค้าอันนี้ไม่ได้ขาดนะเป็นแฟชั่นของเขา
ค่ะอุ๊ยเท่นะ ค่ะเป็นแฟชั่นของเขาแต่เท่นะพี่นางสวยเลยอ่ะเซ็กซี่แอบเซ็กซี่เบาๆได้ค่ะพี่นางขาจ่ายยอด
เท่จริง 50 บาทวิกระสอบแอบเซ็กซี่กระสอบนี้ F ได้ไหมอ่ะ
6,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
6,000 บาทได้เป็นของพี่นางทันทีเลยค่ะได้ทุกตัวแน่นอนค่ะพี่นางค่ะ
สวยจริงลูกค้า CF ได้เลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะเดรสยีนงาน
ได้เลยค่ะ
US ลูกค้าท่านไหนสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยลูกค้าจ๋าตัวที่นางลองให้ดูเป็นหุ่นเป็นแบบก็คือได้หมดเลยนะลูกค้า
ได้เลยค่ะ ได้หมดเลยค่ะไม่มีหายค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีหยิบออกไม่มีอะไรนะได้หมดเลยนะคะ
H&M ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นฝั่ง
ค่ะ
US นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ก็จะมีเป็นไม่พลาดเลยคือโอนาวี
ค่ะ
ต่อด้วย H&M ค่ะต่อด้วย
ค่ะ
Forever 21นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
American Eagle ก็มีมาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ แล้วพี่ก็ได้เป็น CK ค่ะ
ปาร์ H&M ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นแก๊ปค่ะ
ปาร์
แล้วอุ๊ยตัวนี้สีดำ
สวยอะ
ตัวนี้ดำสวยลูกค้าเนื้อเป็นเนื้อยีนสีดำตัวนี้ออกงานได้นะข้างหลังเขาเป็นโบ้แบบนี้ลูกค้า
สวยเลย ค่ะ ได ปา
สวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋า
ร์
6,000 บาทคุณภาพเกรด
ค่ะ
A สำหรับกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ค่ะ
CF ได้เลยนะคะ
ได้ตามที่เราหยิบรีวิวเลยนะคะบางตัวอาจจะเห็นทรงไม่ชัดนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นยีนเดนิมนะลูกค้าจะเป็นยีนผ้าบางเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะต้องเอาไปรีดนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าจะได้เห็นรูปทรงของเขาถ้าลูกค้าขายประจำอยู่แล้วเอาไปขึ้นหุ่นค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามารถอัพทำราคาได้เลยสั้นขายอีกราคายาวขายอีกราคาได้เลยนะคะ
ได้เลย จ้า จ้า ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ได้ลูกไม้สีเขียว
อุ้ย CF ค่ะ อุ้ย
ลูกไม้สีเขียวถ้าจะลองคือไม่ชัดแน่นอนเพราะว่าเสื้อเราก็เขียวแล้วนะคะลูกค้าจะอุ้ยแต่เขียวสวย
ค่ะ อเมริกันค่ะ
เขียวสวยลูกค้า
ค่ะอุ้ยสวยนะพี่นาง
เป็นลูกไม้สีเขียวอุ้ยในกล้องไม่ชัดน่ะ ในกล้อง ไม่ชัดลูกค้าในกล้องมันจะออกเขียวยังไม่บอกไม่ถูกแต่ว่าตัวจริงสวยลูกค้า
สีเขียวใบไม้
เป็นเขียวเข้มเลยอ่ะลูกค้าเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ถ้าเอาเทียบกับตัวชัดไหมคะกล้อง
เขาเรียกเขียวใบไม้ไหม
สีไม่ชัดใช่ไหมคะเพราะว่าสีเขียวมันดึงกล้องเนาะแต่เขียวสวยเขียวเข้มลูกค้าแล้วเป็นลูกไม้อุ้ยสวยลูกค้าตัวนี้50บาทนะสีเขียวอุ้ยสวยลูกค้ากระสอบนี้
ค่ะ
F ได้เลยลูกค้า
เป็นเกาะอกปาร์ตี้แบบนี้มีนะคะลูกค้าจ๋ามีเจอแน่นอนนะคะอยู่ในนี้นะคะคะเนื้อผ้ามาเลยนะคะ
จ้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยนะกระสอบนี้นะคะลูกค้า <laughs> จ๋า ล่าสุดพูดตกแล้วหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้ากระสอบนี้ 6,000 บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ค่ะเป็นงานเดรสยีนของเรานะคะลูกค้าจ๋า 5-15% นะเปอร์เซ็นต์เสียหายของเรา 5-15% ค่ะ
ค่ะ
ขาดเปื้อนดำนะคะกระดุมแตกหักเสียหายตะขอหลุดมีเจอนะคะอุ้ยสีชมพ
ใช่ค่ะ
ู
อุ้ยสวย
สวยจริงนะไซส์โอเคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะโทนสีของยีนเขาก็มีค้าเลยเนาะพี่นาง
ค่ะ
มีค้าอย่างที่พี่นางแจ้งเลยสียีนฟอกสียีนเข้มนะคะลูกค้าจ๋ามีค้ามาอยู่ในนี้นะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆข่อยตาเอียงบอก
H&M ค่ะลูกค้าจ๋าเป็น
ตากล้องบอกว่า
ลูกค้าตากล้องบอกเลยนะขยับ
ตากล้องบอกว่า ขยับมาทางนี้
หา ขยับหาพี่นางนิดนึง
เราก็ว่าเราวางตรงนะ
อุ้ย พี่นา
วิน่ารัก
ง มาแล้วพี่นางใส่ได้นะพี่นาง
ได้ไหมคะ
ได้เซ็กซี่ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคล้องคอแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ไม่ได้ไม่ได้ไซส์ไม่ได้
ใส่
หมายถึงไซส์พี่ไม่ได้เดี๋ยวเสื้อสวยอันนี้ขอไซส์
สวยอ่ะ
S นะตัวเมื่อกี้อะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าถ้าตัวไหนที่หนูใส่ได้อะหนูก็จะลองให้ลูกค้าดูนะแต่จริงๆเกือบไซส์หนูหมดเลยนะลูกค้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เกือบจะอยู่แบบไซส์นางหมดเลยนะลูกค้าสวยๆยั่วๆ50 บาทลูกค้าเอาไปซักรีดดีๆ
ค่ะ
ลูกค้าเอาไปซักรีดดีๆใส่หุ่นใส่ไม่แขวน
มาอีกแล้วอันนี้มินว่าพี่นางใส่ได้ตัวเนี้ย
ได้ทุกตัว
อันนี้เพราะว่าของเขาเป็นไซส์ L พี่นางใส่ได้อาจจะหลวมนิดนึงด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะอุ้ยทำไมแบรนด์เยอะจัง
เป็นสายเดียว สวย คนหนึ่งดูแบรนด์คนหนึ่งดูแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าก็อยู่ด้วยกันนะลูกค้าจ๋า
ดูแฟชั่นนะ จ้ะก็สวยนะแล้วก็แบรนด์เยอะด้วยนะ
สวยนะ ค่ะ
ป๊าบสีเข้มสีสนิม
อุ๊ยอันนี้เป็นคล้องคอค่ะลูกค้าจ๋า
สียีนฟอก
ใช่ค่ะ
เราก็พยายามวางตรงแล้วทำไมมันเอียง
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนั้นก็ปล่อยมันไปก่อนค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
อ่ะเป็นสไตล์เอี้ยมแบบนี้มีมาเป็นสายเดี่ยวมีมานะคะลูกค้าจะชอบกระสอบนี้
ค่ะ ค่ะ
CF ได้เลยค่ะลูกค้าจะได้ทั้งหมดนี้แน่นอนได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
ปาดไหล่ค่ะลูกค้าจ๋าปาดไหล่ค่ะเป็น
ป๊าบ
ตัวสั้นปาดไหล่นะคะลูกค้าจะเอามาอีกแล้วค่ะปาดไหล่เหมือนกันค่ะพี่นางค่ะ
จ้า ค่ะ ใช่แล้วมีแบบว่าหลากหลาย
ปาด อุ๊ยอันนี้สีเข้ม
จ้ะ
อันนี้อ่อนกว่า
สีอ่อน
แต่ว่าเป็นปลาไหลเหมือนกันนะคะ
ใช่อุ้ยตัวนี้เป็นตัวยาว
อุ้ยสวย
เป็นทรงยาวแบบนี้
อุ้ยของมินก็เหมือนกันพี่นาง
ยังไงคะ
ของมินสีเข้มกว่า
ค่ะ
ตัวยาวเหมือนกัน
ตัวยาวใช่ไหม
แขนยาวเหมือนกันด้วยลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเลยนะชอบก็
จ้ะ
CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดนี้เลยได้น้ำหนัก45กิโลนะคะ 6,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน50บาทนะคะถ้าลูกค้ารับไป CF ไปนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ลูกค้าลองนับจำนวนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าของเราเป็นการประมาณการให้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันนะคะลูกค้าอุ้ยในตัวนี้ปนมาหนึ่งตัวนะเป็นกระโปรงหรือว่าเป็นสายเดี่ยวไม่รู้อ่ะลูกค้า
ได้ค่ะ อุ้ยสวย เป็นเอียมเอียมสายเดี่ยวหรือเปล่าคะ
มีปนมาหนึ่งตัวนะคะอ่ะลูกค้ากระสอบนี้ 6,000 บาทคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้าสนใจ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจะสุดคุ้มนะสินค้าหลากหลายมากนะคะลูกค้าจะอยากได้ดูรีวิวสินค้าหมวดไหนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถทัก inbox ได้หรือทักหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าหรือจะเข้ามาที่บัคก็ได้นะคะของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ้าเปิดจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์ถึง จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะลูกค้าจะเปิดทุกวันเปิดให้บริการลูกค้าทุกวันแต่ว่าเปิดตั้งแต่9โมงเช้านะคะลูกค้าจะ
จันทร์ถึงอาทิตย์ ค่ะ
ถ้ามาก่อนยังไงขอรบกวนรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เปิด9โมงเช้าปิด5 โมงเย็นนะคะขออนุญาตพักเที่ยง1ชั่วโมงนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานได้นะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาเยี่ยมชมที่บัคได้เลยป๊าบตัวนี้
ค่ะ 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 อุ๊ย พี่นาง
ยังไงคะ
เป็นแฟชั่นด้วยเป็นลายปักด้วยค่ะเป็นเปิดไหล่ด้วยลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าสวยจริงอ่ะลูกค้าแต่ว่าในแต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะว่าจะได้เป็นสั้นกี่ตัวยาวกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นแขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัวหรือกระสอบไหนจะลูกฟูกเยอะนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
สวยจัง ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าชอบที่เราหยิบให้ดูตามรีวิวนะคะลูกค้าจะ F กระสอบนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
แนะนำเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าอยากได้ตามที่เรารีวิวนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าเป็นสายลุ้นค่ะกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แก๊ปค่ะ
แต่เรื่องแบรนด์นี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ของเขานะคะลูกค้าจ๋าก็เจอไปเยอะเหมือนกันนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะแบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าเห็นกันเลยทีเดียว
อุ๊ยซาร่า
ทุกตัวเลย
ซาร่าซาร่าก็มานะคะลูกค้าจ๋าแก๊ปซาร่านะคะโอนาวีนะคะลูกค้าจ๋า
ปา ค่ะ ค่ะ
H&M นะคะ
ค่ะ
พี่นางเจออะไรนะคะคาเวนคายไหม
คาเป็นไท
โอ้ใช่ค่ะลูกค้า
ย Forever บาล่า แล้วอะไรอีกเนาะเมื่อกี้
เอ็กเพรสก็มีมานะคะลูกค้าจ๋า
ไอ้พาโก นะโดซิคอทองคายอ่ะ Forever ค่ะจะมาล่า
หนูฟังไม่เข้าใจลูกค้าฟังเข้าใจไหมเอ่ยถ้าลูกค้าไม่เข้าใจนะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่นางเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลย
มาแล้ว ลูกค้าฟังรู้นะว่าพี่พูดแบรนด์อะไร
ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจเดี๋ยวให้ลูกค้าคอมเมนต์กลับมา
อุ้ยทำไมตัวนี้สวยแท้
อุ้ยสวย
ตัวนี้ อ๋อ
ใส่โอ้ยเซ็กซี
เซ็ตข้างห่น้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้าค่ะโชว์พุง
ข้างหน้า ข้างหน้าแบบอ๋อโชว์พุง
โชว์ขี้โพนิดนึง
โชว์พุงไม่ได้สำหรับเรานะคะ โชว์พุงไม่ได้
แต่สำหรับลูกค้าอาจจะได้
ได้นะคะใช่แล้วลูกค้ากระสอบนี้
นะคะ อุ้ยปาดไหล
F ได้เลยอุ้ยทำไมแฟชั่นเยอะมากลูกค้า
ปาดไหล่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันไหนข้างหน้านะคะปาดไหล่ค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ลูกค้าเวลาที่เราหยิบให้ดูนะลูกค้าอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดนะคะลูกค้าจ๋า
แก๊ปค่ะ
บางทีลูกค้าเห็นทรงไม่แน่ชัดมองทรงไม่ออกแต่ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วเอาไปใส่ไม้แขวนใส่หุ่นค่ะลูกค้าจะเห็นทรงของเขาที่แน่ชัดนะคะลูกค้าจ๋าแล้วมันจะสวยแล้วยิ่งถ้าลูกค้าเอาไปซักไปรีดนะลูกค้าจ๋ายิ่งแบบว่าเห็นทรงด้วยแล้วก็สวยด้วยลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยปกติต้นทุน50บาทนะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสายเดี่ยวค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสายของเขาจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะลูกค้าจ๋าตรงคอของเขาก็สามารถทำเป็นเหมือนแบบของคอได้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นลายปักด้วยอยู่ในนี้ต้นทุน50บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้แนะนำลูกค้าเลยค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า จ้า ค่ะ
CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ลูกค้าสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นงานเดรสยีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ45 โลราคา 6,000 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า50 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก2ช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ